ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวสุมาลีจันหาร ตำแหน่งครู อันดับคศ1โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ชัยมงคล กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต 2 ข้าพเจ้านางสาวสุมาลีจันหาร เกิดเมื่อวันที่ 5 เมษายน พุทธศักราช 2528 ปัจจุบันอายุ 36 ปี ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 188 หมู่ 4 บ้านโนนสวรรค์ ตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ชัยมงคล รวมอายุราชการ 6 ปี ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าได้จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนคำแสนวิทยาสรรค์เมื่อปีพุทธศักราช 2546 และได้จบปริญญาตรี คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาพืชสวน เมื่อปีพุทธศักราช 2561 และได้จบปริญญาโท มหาวิทยาลัยปทุมธานี สาขาการบริหารการศึกษา เมื่อปีพุทธศักราช 2561 ประวัติการรับราชการ ข้าพเจ้าเริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2558 ที่โรงเรียนว่านใหญ่วิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 จังหวัดมุกดาหาร และได้ดำรงตำแหน่งครูเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2560 ที่โรงเรียนว่านใหญ่วิทยา ปัจจุบันข้าพเจ้าได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ชัยมงคล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต 2 รวมอายุราชการทั้งหมด 6 ปี 1 เดือน งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน ปีการศึกษา 2562 ข้าพเจ้าได้เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 และได้ปฏิบัติการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 4 5 และ 6 ข้าพเจ้าได้เป็นผู้กำกับลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมแนะแนว เพื่อให้คำปรึกษาด้านการเรียนของนักเรียน และกิจกรรมชุมนุม ชื่อชุมนุมว่ายุวเกษตร เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ปลูกผักเลี้ยงสัตว์ และกิจกรรมโฮมรูมเพื่อรับฟังปัญหาต่างๆของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และนักเรียนชั้นอื่นๆ ทั้งหมด 27 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และในปีการศึกษา 2563 ข้าพเจ้าก็ยังทำหน้าที่เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 และกิจกรรมอื่นๆ เช่นเคย รวมทั้งหมด 23 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าเป็นครูเวรประจำวันจันทร์ และได้ทำงานด้านงานพัสดุ งานจัดซื้อจัดจ้างพัสดุและสินทรัพย์ งานควบคุมภายใน งานตรวจสอบภายใน การจัดตกแต่งสถานที่ในโรงเรียนว่านใหญ่วิทยา งานประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา โครงการเศรษฐกิจพิเศษเพื่อฝึกอาชีพ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เราส่งเสริมในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครูผู้ฝึกสอนในการแข่งศิลปะหัตถกรรม กลุ่มการงานอาชีพ ครูผู้ฝึกสอน กีฬาชุมนุมเรือพายหญิง การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อให้มีเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้อที่ 1 การมีวินัย ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียม และแบบแผนของสังคม ข้าพเจ้ารักษาและส่งเสริมวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ การปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ามีความตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง และข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ข้าพเจ้ารักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน และองค์กรและชุมชน 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้ามีความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยยึดหลักความประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้ามีความยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดและทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ข้าพเจ้ายึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ข้อที่ 3 การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้า ดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ข้าพเจ้าให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ข้าพเจ้าดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ข้าพเจ้าประหยัดมัธยัสถ์อดออม ข้อ 4 ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้าเป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพและทางราชการอย่างสร้างสรรค์ ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่มาใช้พัฒนาในงานวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและการยกย่องเชิดชูเกียรติ ข้าพเจ้าเสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนชุมชนและสังคม ข้อที่ 5 ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าถ่ายทอดความรู้และส่งเสริมการแสวงหาความรู้ หรือไม่บิดเบือนบิดบังหวังสิ่งตอบแทน ข้าพเจ้าเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในวิชาชีพ ข้าพเจ้าประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่ 2 ความรู้ความสามารถสายงานสอน ข้าพเจ้าเข้ารับการประชุมอบรมสัมมนา และนำมาต่อยอดการจัดการการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท ผ่านการอบรมศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการในโครงการต่างๆอย่างสม่ำเสมอ และได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 ครูดีในดวงใจครั้งที่ 16 และ 17 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงานสายการสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ มีผลการพัฒนาคุณภาพดังนี้ ข้าพเจ้าเป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนในการแข่งขันโครงงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมของนักเรียนครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดมุกดาหาร และข้าพเจ้าได้นำนักเรียนเข้าแข่งขันในระดับชาติ ซึ่งผลการแข่งขันได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ที่จังหวัดศรีสะเกษ ข้าพเจ้าเป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักกีฬาชุมนุมเรือพายหญิงจังหวัดมุกดาหาร เพื่อเข้าการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 35 บุรีรัมย์เกม ณ จังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปี 2562 ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทเรือยาว 10 ฝีพาย ระยะ 200 เมตร และรองชนะเลิศ ระยะ 1,000 เมตร ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลการพัฒนาคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่น ทุ่มเท พัฒนางานการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันนี้ให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการ และข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำไปด้วยไมตรีจิตอันดี พร้อมน้อมรับทุกคำแนะนำเพื่อไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีต่อผู้เรียน ผู้ที่ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีต่อชาติต่อไป กราบขอบพระคุณค่ะ